สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเก็บเลเวลเพิ่มพลัง Pokemon กันดีกว่านะตอนนี้เลเวลผมสามสิบห้านะก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วยกันนะฮะเปิดมาก็มารับของก่อนนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยกันนะฮะ Plern Zone Gaming นะกับ Plern Zone อ่ายูไนเต็ดนะครับก็ทำสำรองไว้นะเผื่อช่องมีปัญหานะเพราะว่าอ่าเคยมีปัญหาช่องถูกระงับไปนะถ้าเกิดโดนอีกเดี๋ยวช่องจะโดนปิดนะครับผมมันโดนจากคลิปคลิปเก่าๆเนาะ คลิปพวกสอนลงเกมสอนโหลดเกมเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้ทำแล้วเนาะ ก็ต้องลบทิ้งไปให้หมดเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องนะฮะรับ Pokemon กันดีกว่าเมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งละ ผมอยากได้ตัวควบคุมนะ ตัวควบคุมเนี่ยน่าจะเป็น อ่ายูนเกเลอร์หรือฟูดินก็ได้แต่ว่าร่างเล็กเป็นเคซี่นะ อีกตัวหนึ่งอ่ะที่น่าสนใจเนี่ยก็เป็นบันกิรัต นะฮะที่ยังไม่มีนะพูดถึงที่ยังไม่มีนะ หรือบอสโกดอล่าก็ยังไม่มีนะครับตัวนี้ก็ยังไม่มีอ่ะโอเค เดี๋ยวเอาสายแท้งก่อนแล้วกันจริงๆมันมีหลายตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะ ไอ้กล่องพวกนี้ผมได้จากกิจกรรมเนาะ กิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่แลกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็ได้มาสองกล่องนะครับรวมกับของเก่าอีกหนึ่งเป็นสามนะเมื่อกี้เปิดไปตัวหนึ่งนะฮะ ตัวไหนวะเนี่ย สายแทงก็อยากได้สายควบคุมก็อยากได้ยังไม่มีไงสองตัวนี้นะฮะ บอสกูโรล่าแม่งก็น่าใช้ครับออนเวิร์นก็ได้อะมา นี่ในออนเวิร์นมาตัวนี้เท่มากเลยนะครับชอบนะฮะ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมเหมือนมังกรด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายครับเดี๋ยว เอาบันกิรัสดีกว่านะเอ้ยไม่ใช่บันกิรัสบอสโกโดล่าดีกว่านี่นี่นี่โกโกโดล่านะ มาโอเคเลย ก็ได้มาสองตัวนะครับระดับ S นะครับผม ก็ Pokemon ระดับ S มันไม่ได้หาไม่ได้หายากนะหาง่ายอยู่นะ เดี๋ยวก็เปิดกล่องกันแล้วก็รวมเศษชิปเอานะครับนี่ คือของเยอะมากอ่ะผมแทบไม่ได้เปิดของเลยนะเล่นมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมเกม Mega Monster เนี่ยผมจะเน้นแบบว่าอ่าสอนเล่นโหมดต่างๆเฉยๆแต่ว่าไม่เคย อ่าอัดคลิปแบบว่าอัพเลเวล Pokemon ผ่านด่านอะไรเลยนะนี่อาจจะเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยนะที่ทำนะครับ ส่วนของในคลังเนี่ยก็ไม่ได้กดใช้เลยเล่นมาแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดูนะครับ นี่เมื่อกี้ได้ของอัปเกรดด้วยนะ มันจะเป็นอัปเกรด ตีบวกนะครับ ที่มันจะเปลี่ยนสีของ Pokemon อ่ะ ตอนนี้บางตัวผมก็เป็นสี blue นะบวกหนึ่งบวกสองก็ว่ากันไปนะครับ ก็ทำให้เป็นเยอะๆไว้นะฮะ ยิ่งบวกเยอะยิ่งดีนะครับ อันนี้เป็นไอเทมอัปเกรดพวกอุปกรณ์ไอ้นั่นนะ พวกประดับ พวกอาวุธถือนะฮะ เมื่อกี้ อ่า อ่าอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ไว้อัพค่าความสัมพันธ์นะครับ อัพ อ่า relationship นะครับผม อ่า เป็นอาหารนั่นเอง ทำให้หัวใจมันขึ้นนะครับ สูงสุดเนี่ยไม่แน่ใจเราเรียกว่าห้าร้อยหรือเปล่านะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูดิของโคตรเยอะไม่ได้ทำเลยนะ ก็กดใช้ไปเลยนะครับ มันจะเป็นไอเทมเนาะ กดออกมาเนี่ยมันเป็นถุงเปล่านะที่เราเห็นเนี่ย นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอเทมอัปเกรด Pokemon นั่นเองนะฮะ นี่จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็อัปเกรดสี blue นั่นเองนะฮะ อันนี้เปิดฟรีใช้ของก็ได้นะครับ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นต้องกดใช้นะนะของเนี่ย ตอนนี้เลเวลสามสิบห้าเนาะ อีกหนึ่งเลเวลน่าจะปลดล็อกอีกอันนึงนะ อ่า achievement ผ่านนะครับ รวบรวม Pokemon ครบเจ็ดสิบตัวนะครับ หนึ่งร้อยตัวก็จะมาผ่าน achievement อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค กดไป ถึง อ่า ได้ขวด อี พี มานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Pokemon กันบ้างดีกว่า อ่า Pokemon หลักผมก็ข้างบนนะ นี่ Pokemon ใหม่นะครับ ได้มานะครับ นี่โคโคโดร่านะ ตัวนี้ โอ้โห ขอบอกเลยว่าตัวนี้ สายแท้งเลยอะตัวนี้โคตรเจ๋งนะครับ อัพไปเลยนะครับ เอาให้เต็ม สามสิบห้า เท่ากับเพื่อนๆนะ โอ้พลังแค่ สองพันหนึ่ง เองอะ นี่ครับ เลเวลเปลี่ยน อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนร่างเป็นร่างสองนะ แต่ว่าในส่วนของ Pokemon นะครับ ตีบวก Pokemon เนี่ย ได้แค่ต้องเป็น common บวกหนึ่ง สีเขียวบวกหนึ่งนะฮะ ถึงจะเปลี่ยนได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตีบวกนะครับ Pokemon ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้มันเป็น common บวกหนึ่ง ตอนนี้มันเป็น common ใช่ไหมนี่ต้อง อ่านี่ common บวกหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนร่างได้พอดีนะครับ ก็กดไปที่วิวัฒนาการร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มาแล้ว อ่ะโอเค กลับไปที่วิวัฒนาการร่างได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็น common แล้ว Energy Core ก็สำคัญมากนะครับ อันไหนไม่พอก็กดกวาดล้างได้เลยนะฮะ สามารถกดกวาดล้างหาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสู้นะ เสียเวลา นี่เปลี่ยนร่างดีกว่าเนี่ย เครื่องหมายถูกสองอันแล้ว นะครับ ใช้ทอง สามพัน ในการวิวัฒนาการร่างเป็นร่างสองนะ จัดไป ทุกคนน่าจะเล่นกันเป็นหมดแล้วแหละเกมนี้นะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันมันมีมานานแล้วนะ มันมีตั้งแต่ Pocket Incoming แล้วนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาไทยนะ ก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น อันนี้ เลเวลยังไม่ถึงนะไข่หนึ่งเลเวลนะ แล้วก็ต้องเป็น rare บวกหนึ่งนะ rare บวกหนึ่งก็คือสีฟ้านะครับ เราต้องอัพให้เป็น rare บวกหนึ่งแล้วแล้วก็เลเวลสามสิบหกถึงจะเปลี่ยนร่างได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่แค่ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับ กดอีกทีนึงนี่ผ่านแล้วครับเหลือเลเวลอย่างเดียวนะฮะเลเวลต้องเป็นสามสิบหกนะถึงจะเปลี่ยนได้นะเออ ตอนนี้ตัวละครผมมันสามสิบห้าหรือสามสิบหกวะลืมดูเลยเมื่อกี้ นี่ดูดิดูพลังดิอันนี้จะเป็นตีบวกดาวนะครับถ้าดาวเยอะนะฮะ ก็จะเก่งอีกนะครับอันนี้จะเป็นแต้ม skill นะครับอัพให้ได้เท่าเลเวลเลยนะฮะเลเวลสามสิบห้าก็อัพให้ทุกท่าเป็นสามสิบห้าเนาะเรามีสี่ท่าใช่ไหมเราก็อัพเป็นเลเวลสามสิบห้าให้หมดนะฮะ ใช้เพชรซื้อใช้อะไรได้หมดนะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะ ถ้าต้องการที่จะอัพให้ไวหน่อยก็ใช้เพชรซื้อไปนะครับผมตอนนี้เพชรผมก็มีเยอะอยู่นะประมาณเกือบ สองหมื่น ได้นะครับ ก็เก็บไว้นะฮะตอนแรกว่าจะไปสุ่มกิจกรรมเดี๋ยวรอกิจกรรมพวกอ่า S บวกมาก่อนนะฮะ ถ้าพวก S บวกมาเนี่ยก็จะไปลองสุ่มดูนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้เทพเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ ตอนนี้กักอ่าเก่งสุดของผมก็ประมาณ S นะครับผมก็มีหลายตัวอยู่เป็นสิบสิบตัวเลยนะฮะ จริงๆเล่น S ก็เก่งแล้วนะ ถ้าได้ S บวกมาก็กำไรส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายเติมแหละนะครับสายฟรีนี่ไม่ค่อยจะมีหรอกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเติมไอ้พวกกราดอนอ่ะแพ็กกราดอนอ่ะได้กราดอนไปใช้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เห็นเล่นกันหลายคนนะครับนี่ตัวนี้ดีกว่า ร่างสุดยอดเป็นออนเวิร์นนะโคตรเท่เลยตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนมังกรนะเนี่ย มังกรบินนะตัวนี้ โคตรเท่เลยสัญลักษณ์บินก็คือเป็นปีกสีเขียวๆฟ้าๆเนาะส่วนมังกรเนี่ยจะเป็นสีอมม่วงนะครับ เดี๋ยวทำตามเงื่อนไขเขาก่อนนะครับจะเปลี่ยนร่างเนี่ยนะครับเราต้องกดให้ให้ได้เงื่อนไขนะครับถ้าของไม่มีก็กดกวาดล้างได้อ่าสามสิบหกแล้วนะตอนนี้เลเวลสามสิบหกอ้าวเดี๋ยวก่อนตัวนี้ก็โคโรล่าผมก็เปลี่ยนร่างเป็นบอสโคโรล่าได้แล้วดิ นี่ครับ Mastery Shop มาแล้วนะร้านค้าเปิดปลดล็อกนะครับ เลเวลสามสิบหกนะก็เปิดปลดล็อกอีกหนึ่งร้านนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ นี่ก็กวาดล้างไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ย อ่าโอเค กดอัปเกรดไปเลยนะครับอัปเกรดไปเลย ปุ้งเรียบร้อย จัดไปครับ นี่ได้ของอีกแล้วนะฮะ อ่ามาแล้วครับเป็นสี อ่าเป็นแรบวกหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่เลเวลเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนี่เป็นร่างได้แล้วครับมาจัดไปนะครับ เป็นร่างสุดยอดไปเลยนะครับ ออนเวิร์นนะครับเท่มากตัวนี้ครับ ก็อยู่ใน generation นะครับภาค เอ็กซ์ วาย เนาะตัวนี้ เป็นโปเกมอนซาโตชิด้วยนะถ้าเป็นในการ์ตูนนะฮะผม อ่ะโอเคขึ้นมาแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะ เงินเลเวลสามสิบหกนะครับเพิ่มเลเวลหนึ่งนะครับอ่าที่เหลือมันครบเงื่อนไขมาแล้วนะฮะจัดไปนะครับ เปลี่ยนร่างถึงสองตัวด้วยกันเลยวันนี้นะฮะ จากทรัพยากรที่เราพอจะมีอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ขอโหแนะนำเลยตัวนี้นะครับสายแท้งต้องนึกถึงตัวนี้เลยนะ ตัวนี้สายแท้งที่เก่งมากนะครับ ถึกโคตรเลยนะครับผมอ่ะจัดไปกันต่อนะครับผม อ่า เดี๋ยวอัพ part แป๊บนึงนะครับ level up level up นะฮะ กับของไปนะครับ ฟรีๆนะครับ เอา วี พี สามป่ะ ผู้เล่นหน้าใหม่จะได้เป็น วี พี สาม ทุกคนนะฮะ เออ ก็ถือว่าดีหน่อยนะฮะ จะกวาดลงกวาดล้างอะไรมันก็รีได้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะ รับของกันไปนะฮะ อ่า ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ จุดนี้นะ อ่ะ ไปกันต่อแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวถึงตาสไตล์บ้างนะครับ สไตล์ สไตล์ นี่ครับ โอ้โห เลเวล เอ้ย rare ยังไม่ถึง rare ครับ เดี๋ยวต้องอัพให้เป็น rare ก่อนนะ ให้เป็นฟ้าบวกหนึ่งก่อนนะฮะ rare บวกหนึ่งนะ อ่ะ ถึงตาสไตล์กันบ้างนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนร่างเป็นฮัสซัมกันนะครับ นี่ฮัสซัมนะครับ ตัวนี้เก่งโคตรนะครับ เป็นตัว damage ที่เก่งมากนะครับ นิยมใช้กันอย่างเยอะเลยนะครับ โคตรเก่งตัวนี้นะ damage โคตรแรงนะครับ damage แรงมากนะครับ เราได้ตีซ้ำตีเร็วด้วยนะตัวนี้เก่ง โคตรเก่งเลยตัวเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวรอระบบ Mega เปิดแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ นี่ครับ เจ้ากบนะ เป็นเกงโคงะนะครับ ก็ต้องอัพเวลก่อนนะฮะ อัพเวลแล้วก็ตีบวกนะฮะ ให้เป็นระดับ rare นะครับผม ถึงจะเปลี่ยนร่างเป็นเกงโคงะได้นะครับ ไปจัดกันไปนะครับผม มาได้เวลาแล้วของเกงโคงะนะครับ โอ้โห นี้เปลี่ยนร่าง สุดยอดถึงตัวที่สี่นะวันนี้นะครับ เอาของทั้งหมดที่เล่นมานะ สักระยะหนึ่งเนี่ยครับ ไม่ได้นานมากนะครับ อ่ะ ได้ร่างสุดยอดมาสี่ตัวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เป็นตัวนี้ตัวแจกฟรีด้วยนะ วี พี สาม เดี๋ยวได้มานะครับ เจ๋งเลยนะครับ อ่า ได้ร่างสามมาถึงสี่ตัวด้วยกันนะ ที่เหลือก็ไปอัพกันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะฮะ อ๋อ อีกตัวหนึ่งที่น่าอัพนะครับ ก็จะมีลิซาโดนะ ผมอยากให้เปลี่ยนลิซาดอนมากเลยนะฮะ ก็มีอีกหลายตัวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ จัดไป โอเคครับ ตอนนี้เลเวลสามสิบเจ็ดแล้วนะ เดี๋ยวมาลง อ่า พวก dungeon กันบ้างดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็น dungeon รายวันนะครับ ก็มีหลายดันเลยนะครับ สี่ดันด้วยกัน มาเริ่มกันที่ อ่า ดันทองกันก่อนนะครับ ก็สามารถกดกวาดล้างได้เลย อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ตามเลเวลเลยนะฮะ เลเวลคุณแค่ไหนคุณก็เล่นแค่นั้นนั่นเองง่ายๆเลย นี่เป็นดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ดันทองก็ตีแล้วจะได้ทองเยอะนะครับ ดัน อี เอ็กซ์ พี ก็ตีจะได้ขวด อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนี่นะครับ ก็มาอัปเกรด Pokemon ได้นะ ให้เลเวลมันขึ้นนะครับ ตามเลเวลเทรนเนอร์นั่นเองนะครับ จะเล่นเองหรือจะกดข้ามก็ได้นะ มันมีให้กดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ อ่า น้ำยา อี เอ็กซ์ พี มานะครับ อ่า ในแต่ละ dungeon เนี่ยเราสามารถลงได้วันละสองครั้งนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไว้ฟาร์มของนะ นอกจากการเล่นด่านผจญภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ดันที่อ่ารับของอัปเกรดนะครับ อ่า ไป เรียบร้อย กดข้ามไปเลยครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อันนี้จะเป็นอ่าระดับ relationship นะครับ ความสัมพันธ์นะ อ่ะ ตู้ต่อครับวันละสองรอบนั่นเองนะ โคตรดีเลย บอกแค่นี้นะครับ คือจุดที่เล่นนะคือควรเล่นทุกวันนะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค ด้านสุดท้ายจะเป็นดันชาร์ดนะครับ ดันชาร์ดเนี่ยจะ เพิ่งปลดมานะ ก็จะได้พวกเศษชิปของ Pokemon นั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่เลเวลน้อยอยู่เนี่ย เข้าไปเนี่ยอาจจะโดนตีกลับมาได้นะ อย่างผมเนี่ยเพิ่งจะผ่าน สามสิบหก มาแค่หนึ่งเลเวล ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่านะ ก็ถ้าผ่านด่านก็จะได้อัพ อ่า พวกไอเทมอัพ Pokemon นะครับ ตีบวก หรือก็เป็นพวก shard นะครับ เป็นจิ๊กซอว์นะครับ Pokemon เอาไว้รวม Pokemon แล้วก็ อ่า อัญเชิญออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ไม่ยาก เล่นกันง่ายๆนะฮะ ตีไปเลยครับ อู้ อุ้ย โดน เออโอ้ แพ้ครับ สู้ไม่ไหวเนาะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อมาไปดูในส่วนของ Adventure กันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น dungeon รายวันเนาะ ต่อมาเป็น Adventure Road บ้างอันที่สองนะ อันนี้ก็จะเป็นกดข้ามไปเลยนะครับ มันเป็นการสู้ไปตามชั้นต่างๆเนาะ ถึงไหนถึงนั่นนะครับ เราสามารถกด reset กวาดล้างได้นะ ผม reset แล้วผมก็จะกวาดล้างนะครับ เนี่ยจะกวาดล้างไปชั้นสิบเก้าที่เราผ่านล่าสุด เราก็จะได้ของมาเลยแล้วโดยที่เราไม่ต้องเล่นนะ เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเล่นไปให้ชั้นสูงๆเข้าไว้นะ แล้วกดกวาดล้างทีเดียวนะ ต่อไปเป็น dispatch นะครับผม ก็เป็นการส่งโปเกมอนผจญภัยนะครับ อันนี้เคยอธิบายไปแล้วนะ ก็ไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะ ต่อมานะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ เลเวลสามสิบแปดแล้วนะครับ เพิ่งอัพมาเมื่อกี้ไปกวาดล้างมานะฮะ ก็ต่อเลยครับ เลเวลสามสิบแปดนะครับ จริงๆ เลเวลมันขึ้นง่ายมากนะ มันจะไปช้าตอนช่วงเลเวลประมาณห้าสิบเนาะ ห้าสิบจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้คือจะขึ้นง่ายๆอยู่นะ เพียงแค่ทำ quest ทำกิจกรรมนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเพิ่มพลังไปเรื่อยๆก่อนนะ พลังทีมมันค่อนข้างน้อยนะ นี่นี่เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเลสดอนดีกว่านะ ต้องบอกว่า อี พี นี้เราจะได้ Pokemon ระดับสูงถึงห้าตัวเลยนะ อ่า ห้าตัวแล้วนะนะครับ นี่ตัวที่ห้านะที่ผมเปลี่ยนร่างเนี่ยนะครับตัวนี้ ถัดไปรัวๆเลยโหไม่ได้เล่นเกมนี้ไม่ได้เล่นทุกวันนะฮะบอกก่อนนะฮะ อันนี้จะเล่นพวก จะมีพวก Monster Gym เนี่ยแชมเปี้ยนชิพกับ อ่า Mega Monster เนี่ยผมจะเล่นวันเว้นวันนะ ไม่ได้เล่นทุกวันนะครับ จะมีโปเกซาก้าแหละที่เล่นทุกวัน แล้วก็ทำคลิปลงทุกวันกับ อาร์ โอ เอ็ม อะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้องแบ่งกันครับโหไม่ไหวจริงๆครับ สี่ห้า เกมทำทุกวันนะครับผม ประเด็นคือผมไม่ใช่ อ่าสายสตรีมเมอร์ที่เล่นเกมทั้งวันไง ประเด็นคือไม่ stream ด้วยนะครับ เล่นอัดคลิปอย่างเดียวแล้วทำงานด้วยไงทำงานประจำด้วยนะ ก็เลยเต็มที่แหละนะวันละสี่ห้าคลิปผมว่าผมทำเยอะแล้วแหละนะครับ เป็นคนอื่นผมว่าไม่ได้น่าจะทำได้ไม่เหมือนผมหรอกนะครับ ผมก็แบ่งเวลาพอสมควรอยู่นะ ก็อยากจะลงแม่งทุกเกมนะครับ ทุกวันแต่ว่ามันก็ทำได้แค่นี้นะเต็มที่นะครับ อาจจะคล้ากันนิดนึงนะ บางทีอาจจะขัดใจบางคนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เวลามันน้อยจริงๆนะ เวลาน้อยมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็หาอุปกรณ์สวมใส่กันนิดนึงนะ เราก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ ไอ้การใช้งานอุปกรณ์เนี่ย พวกอาวุธเนี่ย แนะนำกันไปแล้วนะว่าชิ้นไหนเหมาะสำหรับ Pokemon ตัวไหนแล้วก็ไปย้อนดูกันได้ มันอยู่ใน playlist เลยของโปเกซาก้านะ อ่ะ โอเค นี่ก็อัปเกรดเครื่องประดับกันนิดนึง อันนี้ก็เคยบอกวิธีอธิบายไปแล้วนะ ก็เอาอุปกรณ์พวกนี้แหละมาอัปเกรดนะครับ ตามสีเลยนะครับ ก็มีสี่ชิ้นใช่ไหม ในแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะบอก stat ไม่เท่ากัน อย่างชิ้นที่หนึ่งเนี่ยมันก็ได้พลังโจมตีใช่ไหม ก็อัพไปเลยนะครับ มันจะได้เป็นหน่วยนะ มันจะได้เป็นหน่วยนะครับ การอัพตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะอัพดาวได้ด้วยนะ สองดาว สามดาว สี่ดาวก็ว่าไปนะ มันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะ อ่า อุปกรณ์สี่ชิ้นนี่ให้ไม่เหมือนกันนะ อีกอันนึงก็ให้พลังป้องกัน อีกอันนึงให้เลือด อีกอันนึงให้พวกนั้นนะ ก็ลองลองดูกันอีกทีนึงนะครับ ก็พยายามอัพให้ได้สีนะครับ ที่เป็นดีที่สุดอะแล้วก็ตีบวกให้มากที่สุดนะครับ มันก็จะทำการเพิ่มนะครับ เนี่ยการ breakdown นะครับ ก็จะใช้ item อันเนี้ยสีเขียวๆนะครับ ในการอัปเกรดนั่นเองนะ เนี่ยบางอันผมก็เป็นดาวสามแล้วนะ บางอันก็เป็นสองดาวแล้วนะครับ ก็อัพกันไปเท่ากับเท่าอะไรก็เรียกนะ เท่าทรัพยากรที่เรามีนะ ก็ การอัปเกรดเนี่ยก็จะให้อยากให้แนะนำให้อัพในส่วนของตัวที่เล่นบ่อยๆก่อนนะหกตัวหกตัวหลักของเราก่อนนะครับ อย่าไปอัพสเปซสปานะ ถ้าอัพสเปซสปาเนี่ยมันเปลืองนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีของเยอะนะ เราอัพเฉพาะตัวเราเล่นดีกว่านะครับ หรือหกตัวไม่ไหวเอาสามตัวแรกก่อนนะครับ ที่คิดว่าจะเป็นตัวแบกทีมอะนะครับ อัพไปก่อนเลยนะครับผม เนี่ยก็ไล่กดไล่อัพกันไปนะ อ่าโอเคบวกหนึ่งแล้วครับ บวกสองนะครับ ขั้นต่อไปเป็นบวกสามเนาะ เนี่ยสามารถอัพได้เลยคุณลักษณะทักษะความพยายามเนี่ย เนี่ยทักษะก็เอาทองมาบวกเอาง่ายๆนะ อันนี้ใช้ทองเดียวเลย เลเวลสามห้าก็อัดสามห้านะครับ ผมมาใช้เพชรซื้อประจำเลยนะครับ ซื้อ skill เนี่ยแล้วก็มากดอัพนะ เพราะมันไม่ได้แพงมากนะครับ มันเป็นแค่เศษเพชรเองอ่ะสามสี่สิบอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะก็ไล่อัพไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับ skill พยายามนะ ก็ใช้เหรียญสีเทาแหละนะครับ อัพไปได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการอ่า breakdown status นะครับ สามารถใช้ขวดตรงนี้ได้กับทองนะ พยายามให้มัน breakdown นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด หน่วยนะ แล้วสามารถใช้กุญแจล็อกได้นะ stat โดยรวมของคุณจะอุ้ยนี่อย่างเยอะเลยนะฮะ เมื่อกี้ใช้ได้เลยนะ เนี่ยอัพไปเรื่อยๆนะครับ มีของอัพไปนะฮะ ตอนนี้เกงคงงาผมบวกสามแล้วนะครับ เป็นสีฟ้าบวกสามแล้วเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้วแป๊บเดียวเองนะครับลิซดอนอันดับสี่นะครับ อ่า ขนาดมิวไม่ค่อยอัพยังอยู่อันดับห้าเลย ก็พยายามดันให้ถึงหลักหมื่นกันก่อนนะกันนะ ช่วงแรกนะครับ เนี่ยไหนใส่ดูเลยนะครับ เราอยากจะให้ คือจริงๆมันต้องดูก่อนนะ Pokemon เราสายไหนเนาะ ที่ผมบอกไปนะ สาย เอ ที เค ก็ใส่ของ เอ ที เค ใส่ Special Attack ก็ดู Special Attack นะครับ สายแท้งใส่อุปกรณ์ใส่แท้งอะไรพวกนี้เนาะ เออ สาย sup ก็ดูพวก อ่า พวกเพิ่มเลือด speed อะไรพวกนี้ พวกควบคุมก็ดูดีนะ อ่า แล้วก็วิธีการตีบวกเนี่ยนะครับ เคยอธิบายไปแล้วนะว่าสามารถใช้เมตามอนแทนได้นะ ถ้าเราไม่มีเศษชิป Pokemon ตัวนั้นๆน่ะ ใช้เมตามอนเลยนะครับ เราจะตีตัว S แล้วก็เมตามอน S มานะฮะ อันนี้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเมตามอนไปแล้วนะฮะ อัพไปนะครับผม อ่ะ โอเค เต็มที่เลยครับ อ่า ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ฟรีเซอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ศัตรูแช่แข็งค่อนข้างดีเลยนะฮะ จัดไปนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็คร่าวๆพอหอมปากหอมคอนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็สามารถเล่นได้จนถึงเลเวลสามสิบแปดเลยนะ ผมก็ได้มาสามเลเวลนะ กับวิวัฒนาการ Pokemon ไปอีกห้าตัวนะครับ โอเคผมก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ